ทำไมพี่อยากดูหัวตาม
นี่คือการคลุกไก่นะคะ
Que vendredi.
Ciao.
สวัสดีพี่ๆด้วยค่ะ
แค่ให้มาม่าค่ะ ดีค่ะ แต่มานุ่มหลังมือ
โอ้ลืมล้างมือ
มาม่าถ้าทำไมมาม่าชอบพริก
เพราะว่าหม่าม่าชอบ
มาม่าลืมใส่พริก
เราไม่ใส่พริกถ้าใส่แล้วจะใส่ไม่กินไม่ได้ไง มาจะทำไก่
ได้ มาม่าดู มาม่าทำคลิปให้หัวไหม
ทำคลิปได้ไงหม่าม่าถ่ายแล้วไง
มาม่าทำ พริก
ไม่ทำไม่ใส่พริกค่ะ
มาม่าดู ตรงไม้ใหญ่มากินพริกได้ตรงไม้ใหญ่
ตัวก็ต้องหัดกินค่ะถ้าตัวหัดกินตัวก็กินได้ถ้าตัวไม่หัดตัวก็กินไม่เป็นค่ะ ถ้าตัวอยากกินเผ็ดตัวก็ต้องหัดกินค่ะ
โอเค
เริ่มกินทีละนิดทีละนิดไงคะ
มาม่าดู ตรงไม้ใหญ่เหมือนกันมาม่าจะมากินได้พริก
ค่ะ
ก็ไม้ใหญ่เหมือนกันมาม่า มาม่าแต่ ทำไมพี่อยากดูหัว ตามที่นี่
อัญญาก็ถามพี่ๆสิคะ อัญญาลองถามพี่ๆดูสิคะว่าทำไม พี่ๆถึงอยากดูอัญญาดาตำ
พี่ ทำไมพี่ เห็นหัวตาม
อยากเห็นหัวตำ
อยากเห็นหัวตาม
พี่บอกว่าอัญญาดาน่ารักไง
อ๋อ พี่บอกด้วย อัญญาสันติมากกำกับเข้ากับมาม่า
อัญญาน่ารักมากทำกับข้าวกับมาม่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่บอกสันติมาก
ใช่
ให้ปั๊มนี่มาม่าไม่ง่วงนอน
มาม่าไม่เหนื่อยไม่ใช่มาม่าไม่ง่วงนอนลูก
แต่ให้ปั๊มนี่มาม่าไม่ เหนื่อย
ใช่ค่ะ
พี่บอกเก่งมาก
ใช่ค่ะ
พอพี่ ชอบมากกว่า
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ชอบตัวเหรอ
ใช่
ทำไมตัวรู้
ตัว พอพี่ชอบก่อนว่าช่วยมาม่า ทำกับข้าว
อ๋อพี่ชอบตอนอัญญาดาช่วยมาม่าทำกับข้าว
ใช่ประมาณนี้
โอเค
พี่บอก ตัว ชื่อคนอันนี้มันสวยมาก
เสื้ออัญญาสวยมาก
ใช่ พอเป็นเอลซ่า
แล้วทำไมตัวรู้ว่าพี่ชอบตัวล่ะ
เพราะพี่สบหัว
ทำไมตัวรู้ว่าพี่ชอบตัว
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่
เหรอ
ไม่
แล้วตัวคิดว่าพี่ชอบตัวไหม
ใช่
ตัวรู้ได้ยังไงใครบอก
จะต้องไว้อย่างนั้นกันพี่มา
เอาตำด้วยค่ะตำด้วยให้ละเอียดละเอียดเลย
มันละเอียด อีก
ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ
น้ำมันละเอียดเดี๋ยวจะต้องตำคนนี้หน่อยอีก
ตำเลยค่ะ
1 2 3 4 5
เอามือปิดด้วยเดี๋ยวกระเด็น ตักเครื่องใส่ไก่ค่ะ ช้อนอยู่ไหนนะ
แม่โมจะมาไม่ต้องเอาสอน โม จะต้องมาผ้า จะ มันหนักมาก
เกลือ
โมจะมาไม่คงต้องใส่ทางหมด
ค่ะ ช้อนมาเดี๋ยวมา
โมเป็นมาลัยอันนี้
เดี๋ยวเค็มหรือเปล่า เอาใส่เข้าไปค่ะเป็นเกลือค่ะ
เป็นมาลัยอันนี้
เป็นเกลือค่ะ
โมจะมานี่ได้ไหม
อันนี้ผงขมิ้นค่ะ
โมไม่กินข้าวเหนียว ความอร่อย
เกลืออร่อยได้ยังไงอะคะเกลือมันเค็มลูก
จะมา ตบเรือ
เป็นยังไงคะ
มัมนาจะมาเสร็จมือ
เจ็บมือแล้วเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาม่าไปคลุกเอง
มันจะมาคุยอีกคืออีกอัน
โอเคโอเค
มา ไม่ได้
เขาขึ้นไม่ได้ได้ยังไงอะ
ตรงนั้น ลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นแล้วเหรอคะ
ค่ะ ลงข้างในอันนี้มันเผ็ดคนนิดหน่อย
มันไม่เผ็ดค่ะลูก เขาเรียกว่าพริกหวาน มันไม่เผ็ดเหมือนพริกเล็ก ยิ่งใหญ่ยิ่งหวานนะคะ กินได้อร่อยด้วย พริกยักษ์บรอกโคลีอะไรพวกนี้ค่ะ เด็กๆเขาจะไม่ค่อยชอบกิน แม่ก็จะซื้อมาบ่อยๆค่ะ จะหลอกล่อให้เขากินเดี๋ยวเขาก็คุ้นชินไปเองค่ะ ติดใจเหรอ อยากกินอีก กรอบไหมคะ
มาม่า ขนาดนี้มีวิตามินมาก
ใช่ค่ะ
ให้แบบนี้ ให้แบบนี้มาวิ่ง
ให้วิ่งเก่งเลยใช่ไหมคะ
ให้แบบนี้มาวิ่งแบบนี้ดู
ค่ะ เงี้ยวเลยเหรอ กรอบจังเลย <laughs> ติดใจขออีก จะกินหมดเลยเหรอนะ จะกินหมดเลยเหรอคะ
ให้แบบนี้มาวิ่ง
อ๋อ ถ้ากินพริกอันนี้ ถ้ากินพริกยักษ์เนี่ย จะวิ่งเก่งเหรอคะ ใครบอกคะ
ต้องเพิ่มมาก
อ๋อ พี่มาบอก
ค่ะ
พี่มาบอกหรือตัวรู้เอง ตัวรู้เองหรือเปล่า
ไม่เป็นเพียงมาบอก
อ๋อ พี่มาบอก โอเค น่าอร่อยจังเลย <laughs> เคี้ยวตุยๆเลยค่ะ
ผมแต่ที่มันที่นี่
ตัดเอาเม็ดออกเหรอคะ
ใช่
โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณดู
<laughs> พี่ๆน้องๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบลองชิมดูนะคะ น้องๆ
นั่งนอน
มากินพริกหวาน
มากินพริกหวาน
กันเถอะค่ะ
กันเถอะค่ะ
อร่อยนะคะ
อาหารนะคะ
อากาศเลยค่ะ นี่ไง อัญญาดากินให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าต้องละลายอันนี้ก่อน อันนี้ที่แม่ต้องปรุงเพิ่มก็คือซอสปรุงรสน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็
ไอ้มาทำแล้วกู
ผงปรุงรสนะคะ ต้องบี้น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บให้ละเอียดเลยนะคะ ให้เขาละลายไปเลยค่ะ ถ้าไม่ละลายเนี่ยรสชาติมันก็จะไม่เข้าเนื้อค่ะ
ดูมันสีอีกมาก
เดี๋ยวแม่ขอจัดการบี้ก่อนนะคะ
มาใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ ใส่เลยค่ะ ละลายแล้วนะคะ
ต้องมาใส่ทั้งหมด
ค่ะ ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ย้ายไก่จากครกลงในซอสที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะ
มา
ต้องรูด เอาเครื่องออกมาค่ะ อันนี้รูด เอามือรูด ใช่ค่ะ รูดออกมาค่ะ ไม่ชิมค่ะ ยังไม่สุก ชิมไม่ได้นะคะ
ดูมันเสียเขาชิมที่นิ้ว
ไม่ชิมค่ะ เพราะว่าเราใส่ไก่ลงไปแล้ว ไก่ดิบไม่สามารถชิมได้นะคะ เดี๋ยวอัญญาดาจะไม่สบายนะลูก นี่คือการคลุกไก่นะคะ
มาม่าดูมันไม่มาลัดแล้ว
นั่นแหละ ไก่น่ะ ถ้าไก่ดิบเราชิมไม่ได้ค่ะ
จะอ๋อแต่มาหูตรงมัมสุก
ต้องรอให้มันสุกก่อนใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ หลังจากนี้แม่ก็จะแรปแล้วก็ทิ้งไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะคะ ให้ไก่เขาเข้าเนื้อ
เดี๋ยวหนูเลย ไปฮับพี่มา
อ๋อ เดี๋ยวจะไปรับเยี่ยมมาด้วยเหรอคะ
ใช่
เสร็จยังคะ
ไม่เสีย
ยังไม่เสร็จหรอ ระวังเปื้อนเสื้อด้วยนะคะ
ทำไมมีการออกที่นี่
ก้างมันออกมาไงคะ มาม่าก็ไม่รู้ว่าทำไมก้างมันออกมาจากปีกไก่ค่ะ เขาเรียกกระดูกค่ะลูก
อ๋อ
ถ้าก้างคือปลานะคะ ถ้าไก่หมู เรียกกระดูก
ตรงมัมสุกันมาชิมได้ไหมอันนี้
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องพักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาย่างกันโอเค พอไก่หมักเข้าเนื้อแล้วเราจะเอาไปอบกัน โอเคตอนนี้ไปล้างมือก่อนค่ะ
มัมโอเค มามาดู มามา แต่มาอันนี้ด้วย
ได้
ผมอยากชิมมากอันนี้ตรงมัมสุก
ค่ะ ต้องรอมันสุกค่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องหมักไว้ก่อน โอเคไหมคะ
มามาดูมาออกไม่ได้
ต้องจับตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้แล้วก็ดึงออกมา แล้วกำมือค่ะ กำมือแล้วดึงออก กำมือแล้วดึงออกมา ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไปทิ้งขยะได้ค่ะ เขาแกะอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ดึงออกอย่างนั้น แล้วก็ดึงก้นมันออก ใส่ในนี้ ถูกต้องค่ะ
อันนี้มัมเสร็จ
แกะตัวออกข้างหลังค่ะ นั่นแหละ แกะจากข้างหลังค่ะ
อ๋อ
เนี่ยแกะอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้เขาผ่ามาให้แล้วเนี่ยก็ดึงออกถูกต้อง
ทำไมเจ็บคะ
ค่ะแล้วก็ดึงกุ้งดึงหาง โอเค เก่งมาก ถูกต้อง แล้วก็ดึงหาง อันนี้เป็นการแกะกุ้งครั้งแรกของน้องอัญญานะคะ ตั้งใจมาก จับแน่นๆแล้วดึงค่ะปุ๊บถูกต้อง สนุกไหมคะแกะกุ้ง
สนุก
สนุกชอบเหรอ
สนุก
เรื่องงานครัวนี่ชอบทุกอย่างค่ะ ไม่ให้หม่ามาช่วยจริงๆหรอ
ไม่ ทำไมไม่ว่างนอน มาดูทำไมนอนเยอะข้างบน
อ๋อเมื่อคืนนอนเยอะแล้วก็เลยไม่รู้สึกง่วงนอนเขาเรียกว่า ขี้เกียจค่ะ อัญญาเขายังแยกแยะไม่ออกว่าขี้เกียจกับง่วงนอนคืออะไรค่ะ
มาม่าจะมาไม่เจ็บขา
ค่ะ เสร็จยัง
ไม่เสร็จ
เหลืออีกเหรอเหลืออีกกี่ตัวคะ
มีอีกข้อสอง
มีอีก2ตัวค่ะ
มาดูที่มาจับ หางที่นี่ทำมาจับ
หาง จับหาง
หางทำไมเด็กกุบนิ้ว
อ๋อมันจะบาดมือเหรอหางกุ้ง
ที่มาทำอันนี้หาง ตัวมาเด็กกุบ
ไม่กุ๊บล็อกตัวก็ต้องดึงเปลือก จากข้างหลังลงมาค่ะแล้วก็ค่อยดึงหางออกมันก็ไม่บาดมือหรอก กลัวหางกุ้งบาดมือค่ะ นั่นแหละดึงออกเลยดึงออกเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาหมด
เรียบร้อยแล้วค่ะเก่งมากขอบคุณค่ะ
มาหาย
นี่นะคะอัญญาดาแกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆสวยงามค่ะ
นี่ ใส่ ตัวมาเก็บท่านหมด
ทั้งหมดเลยชอบเหรอคะชอบแกะกุ้งแล้วค่ะ
ติด ใช้จะมาซับเก็บกุ้งกุ้งกุ้ง
ต่อไปก็ต้องชอบทำกับข้าวหุงข้าวงานบ้านทำเมื่อไหร่ที่อัญญาดาชอบทุกอย่างนี่มามากรี๊ดเลยมามากรี๊ดเลยค่ะมามะแบบดีใจมากเลย
ใช่มาม่าที่จะให้เด็ก ให้แกะกุ้ง
อ๋อมามากรี๊ดได้เลยใช่ไหมอัญญาดาแกะกุ้งเป็นแล้วใช่ไหมกรี๊ดได้ไหมคะอ้าวอัญญาดาแกะกุ้งเป็นแล้
ไม
ว
่ เด็กเดียวป๊าป๊าจุด
อ๋อกรี๊ดไม่ได้เดี๋ยวป๊าป๊าตื่นค่ะป๊าป๊านอนอยู่นะคะ วันนี้ป๊าป๊าเข้างานดึกเลยค่ะเที่ยงคืนเลย
ใช่
หลังจากหมักไก่1 ชั่วโมงแม่เสียบไม้อย่างนี้นะคะ เอาไม้ไผ่แช่น้ำแล้วก็เสียบค่ะแล้วจากนั้นก็จะเอาไปอบเนาะ นี่นะคะไก่ของเราก็เอาเข้าไปอบเลยค่ะ อบไฟอ่อนค่ะแม่ใช้ไฟเบอร์ ประมาณนี้ค่ะ160อันนี้เป็นไก่ย่างที่น้องอัญญาดาหมักนะคะนี่ค่ะปีกไก่ย่าง
มัมหอมมาก
โอ้ร้อนมากโอเค นี่ก็เป็นตำแตงนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ นี่คือข้าวเหนียวนึ่งค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะพี่ๆค่ะ กินข้าวกันก่อนนะคะ ประมาณกินไปประมาณ4ไม้ค่ะ
สี่ไม้เป็นกองยาวเลย
นี่ไง4ไม้1ไม้2ไม้
มันมีสอง สี่ไม้ว่าอะไร
4ไม้
อ๋อ
กัด เป็นอะไรคะ
มันเจ็บฟัน
เป็นอะไรเจ็บฟันคะ
ดูมาคุณจะปะมากินตัวที่ฟรีดูมาดิ
ตัวกินอะไรถึงเจ็บฟัน
กินตัวที่ฟรี
กินยาสีฟัน แล้วเจ็บฟัน
ใช่
อะไร ตัวเจ็บการเมืองหรือเปล่า
พอมีฟัน มันขึ้นมันกำลัง
ฟันขึ้นมาเหรอ มาหามามาจับดูก่อนมาเร็ว เจ็บตรงไหนคะ
แต่ที่นี่
ตัวเอาไม้จิ้มฟันอะไปกัดกัดกัดอะมันก็เจ็บสิคะ
มันเดี๋ยวอันนี้ให้มาม่า
จกข้าวเหนียว เอาไก่ไหมคะ เอา แถบก็กินไปล่วงหน้าพี่มาแล้วค่ะพี่มากลับมาจากโรงเรียนหิวค่ะก็วิ่งใส่เลย พ่อมาก็เตรียมตัวจะไปทำงานแล้วค่ะ
Est-ce que tu as appris de ça les pommes?
Non, j'ai pas pris encore.
Comment tu vas prendre? Hein?
Une, ouais.
ถามว่าป๊าป๊าเอาแอปเปิลไปด้วยยังป๊าป๊าบอกยังไม่ได้เอาเลยนะก็ไปวิ่งมาเอาให้ค่ะ
Merci. Enfin.
Oui.
Papa, il a bien mangé là avant. C'est bon hein, ce qu'elle a fait maman.
Oui.
C'est excellent hein. Moi j'adore.
C'est pas bon, c'est délicieux. อีมาบอกมันไม่อร่อยมันอร่อยมาก
มันไม่อร่อยมันอร่อยมาก
J'ai frotté le pull avant.
นั่งตรงๆค่ะลูกไม่นอนอย่างนั้นเวลากินข้าว วันนี้สเตรสไหมเวลาขึ้นบัสเป็นยังไงมั่งรู้สึกยังไง
ได้
มันเป็นยังไงวันนี้รู้สึกยังไง
ดีมาก เพราะเห็นไหมถ้ามาไม่มีดูว่ามาไม่สเตรส
ไม่มีการบ้าน
ถ้ามีเก็บบ้านมาสเตรสมาก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องมีบาสเกตด้วยเหรอ
Ouais.
หรือยังไงเพราะครูบอกมาม่าดิ
Lundi que jeudi มาสเตรสเพราะมันบาสเกตบอล
เพราะว่ามีบาสเกตด้วย
Bon, ciao les filles.
Que vendredi.
Ciao.
Que vendredi. Que vendredi, que mardi
Ouais, ouvre la porte pour moi. Merci.
มาสเตรสแค่นิดเดียว ถ้ามามีบาสเกตบอลมากลัวไอ้มา ไม่ทัน
ไม่ทันไม่เป็นไรลูกบาสเกตบอลมันไม่สำคัญเท่าการบ้านการโรงเรียนเข้าใจไหม การบ้านเอมม่าสามารถต่อยอดขึ้นไปเป็น doctor animal เหมือนที่เอมม่าอยากเป็นได้สัตวแพทย์ เข้าใจไหมลูกแต่บาสเกตบอล เขาทำให้เรามีสมาธิมีสติ รู้จักแพ้จากชนะเข้าใจไหม เอมม่าต้องให้ความสำคัญกับอะไรที่มันสำคัญกว่า คุณครูสอนที่โรงเรียนสำคัญมาก บาสเกตบอลก็คืออีก
มันไม่
ไม่ได้สำคัญเลย
มันไม่อัปปันตัน
ไม่ได้ไม่อัมปตอนใช่ค่ะมันไม่สำคัญ
ใช่
ค่ะ
มาทำบาสเกต ได้มาทำบาสเกตตอนมาใหญ่ได้ว่า
ได้ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้มา มีสบายมา
ใช่
ทำโค้ชบาสเกตบอลได้
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญคือ คะแนนสอบและโรงเรียน
โรงเรียน
แล้วก็รับผิดชอบตัวเองเข้าใจไหมคะ
Maman.
อะไรลูก